และขอเสียงปรบมือแบบกึกก้องให้กับโค้ชเป้ตุญญวัฒน์ธรรมเมธาพงศ์
ไปหน้ากล้องเลยแล้วให้ไปให้ไปให้ไปเออ
เรามาอยู่ที่นี่พร้อมกันเพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิต และมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากสัมมนา 3 วันนี้ Awaken Your Wealth ครั้งนี้มีคนเข้าร่วมกว่า 10 ประเทศทั่วโลก รวมทั้งหมดกว่า 1,000 คน ผมและทีมใช้เวลากว่า 2 เดือน ในการเตรียมทุกอย่างในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน เพื่อให้คนไทยทั่วโลกได้รับประสบการณ์ปลดล็อกสมองเศรษฐีพร้อมกันใน 3 วันนี้ มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก ๆสำหรับเรา พวกเราลงทุนเป็นล้านสำหรับคอมพิวเตอร์และจอทีวีรวมถึงอุปกรณ์ต่าง ๆ เพื่อให้ผมมั่นใจว่าเราจะเห็นหน้าทุกคนแบบ 100%จากทางบ้านในสัมมนานี้ และจะได้สามารถเปลี่ยนชีวิตผู้เข้าร่วมสัมมนา ให้เหมือนกับการเข้าเรียนสดแบบเจอตัว แล้วพบกันในสัมมนานี้ครับ Awaken Your Wealth Virtual Seminar